สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแน่ใจหรือว่าสิ่งที่คุณรู้คือความ
คือความจริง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 
เฮ้ยแกเมื่อคืนน่ะแฟนโทรหา กลางค่ำกลางคืนเงี้ยเราก็ออกไปหาใช่ไหมล่ะแต่ประเด็นคือแฟนเรียนหมอไงแล้วเห็นมันอ่านหนังสือเงี้ยเราก็กลัวว่ามันจะแบบว่าสายตาเสียมันอ่านกลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆแล้วไฟก็ไม่ค่อยจะเปิดเป็นไงบ้างวะแก
แป๊บนะแฟนแกเรียนหมอเหรอเพิ่งรู้ตอนแรกแกบอกว่าแฟนแกเรียนอะไรเกษตรไม่ใช่เหรอ
เลิกกันไปแล้วไงคนนั้นอะเลิกกันแล้ว
เอาไวเนาะแก
เออคนเราก็ต้องมีตลอดปะวะ
ไวเนาะ ไอ้ที่แกบอกว่าแบบอ่านหนังสือ แบบที่มืดอย่างเงี้ยสายตาเสียแกแต่แบบอันนี้ก็ไม่รู้ไงมันมันจริงหรือเปล่าแต่ว่าคือคนอื่นเขาก็เชื่อกันใช่ปะว่าแบบว่ามันคือความจริงว่าอ่านหนังสือแบบมืดๆอย่างเงี้ยสายตาเสียแก
อืม แต่มันไม่จริงหรอนี่เราเข้าใจมาตลอดเลยนะว่ามันคือเรื่องจริง
เอาอันนี้ก็ไม่รู้ว่าแกตกลงมันจริงไม่จริงวะ
เราก็ต้องไปดูปะวะ
เออนั่นดิงั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ จากประเด็นที่ว่าการอ่านหนังสือในที่มืดสลัวไม่ทำให้สายตาเสียนั้น คุณอาจจะเคยได้ยินคำเตือนที่ว่า อย่าอ่านหนังสือในที่มืดๆ ไม่งั้นจะทำให้สายตาเสียได้ แน่นอนค่ะว่าแสงสลัวทำให้คุณเพ่งสายตาได้ลำบาก นอกจากนี้มันยังทำให้คุณกระพริบตาน้อยลง ซึ่งจะส่งผลให้คุณรู้สึกปวดตาเนื่องจากสายตาของคุณแห้งและต้องหรี่ตาเป็นเวลานาน เมื่อคุณกลับไปอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างอาการนั้นก็จะหายไปค่ะ จากสูแพทย์ส่วนใหญ่ได้ลงความเห็นว่า การอ่านหนังสือในที่แสงสลัวไม่ได้ทำลายสายตาของเรา แม้ว่ามันจะทำให้สายตาของเราอ่อนล้าและส่งผลเสียหายอย่างเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็แทบเป็นไปไม่ได้นะคะที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรกับโครงสร้างและการทำงานของดวงตาค่ะ ค่ะ งานวิจัยชิ้นหนึ่งได้ทำการตรวจสอบว่า เมื่อต้องใช้สายตาอ่านหนังสืออย่างหนัก คนไข้ที่มีอาการตาแห้งผิดปกติ อย่างเช่นคนที่เป็นโรคโจเกรน จะมีอัตราการกระพริบตาลดลงเพียงใด การกระพริบตาที่ลดลงและการอ่อนล้าของดวงตาระหว่างอ่านหนังสือ ส่งผลให้ความสามารถในการมองเห็นของคนไข้ลดลงไปชั่วขณะ อย่างไรก็ตาม แม้แต่ผู้ผู้ที่มีอาการนี้ เมื่อหยุดอ่านหนังสือสายตาก็จะกลับมาคมชัดขึ้น แสดงให้เห็นว่า ดวงตาของเรากลับสู่ภาวะปกติเมื่อสายตาอ่อนล้าไปค่ะ ในทางกลับกันนะคะ บทความฉบับหนึ่งเกี่ยวกับอาการสายตาสั้นสรุปเอาไว้ว่า การอ่านหนังสือในที่มืดสลัวหรือการถือหนังสือไกลตาเกินไป อาจจะก่อให้เกิดปัญหาสายตาได้ค่ะ จากหลักฐานสำคัญที่นำมาใช้อ้างอิงเพื่อสนับสนุนความคิดดังกล่าวคือ ทุกวันนี้อาการสายตาสั้นกำลังระบาดไปทั่วบ้านทั่วเมือง และคนที่อ่านหนังสือมากๆมีแนวโน้มสายตาจะสั้นมากกว่าผู้ ผู้เขียนหนังสือนะคะได้กล่าวตั้งข้อสังเกตว่า ข้อสันนิษฐานนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเพื่อให้เกิดการยอมรับทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นค่ะ ในการตรวจสอบข้อโต้แย้งนี้นะคะ ประการแรก การอ่านหนังสือมาก มีอาการสายตาสั้นก็ไม่ได้หมายความว่าการอ่านหนังสือในที่มืดสลัวคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาสายตาสั้น จริงอยู่ค่ะที่ว่ามันอาจจะเชื่อมโยงถึงกัน แต่ปัจจัยสำคัญน่าจะเป็นปริมาณการอ่านของแต่ละคนมากกว่า ประการที่สองนะคะ แนวโน้มของการใช้แสงในอดีตก่อนที่จะมีการคิดค้นหลอดไฟขึ้นมา ผู้คนต้องอ่านหนังสือในห้องมืดๆ โดยอาศัยเพียงแสงเทียน แต่ปัจจุบันเรามีไฟฟ้าไว้ใช้อ่านหนังสือ ข้อเท็จจริงที่ว่าผู้คนในปัจจุในทุกวันนี้นะคะ มีสายตาที่สั้นกันมากขึ้น ทั้งๆที่โลกของเราออกจะสว่างไสวนั้น เราสามารถสรุปได้ว่าไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นพอที่จะสนับสนุนหรือหักล้างคำกล่าวอ้าง ที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่นะคะ เชื่อกันว่าการอ่านหนังสือในที่มืดสลัวจะทำให้สายตาเสียค่ะ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ยฉันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
เอ้ยฉันก็เพิ่งรู้นะแก เออเอ้ยอย่างนี้
มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องที่มันกินอาหารดึกๆนะอีกเรื่องหนึ่งไอ้แกเพราะมันอ่านหนังสือดึกใช่ไหมล่ะแล้วแบบมันจะอ้วนไหมแกกูกลัวมันลงพุงนี่มันเพิ่งอายุแค่ยี่สิบเองนะเกิดมันพุงป่องกว่าคนท้องเก้าเดือนทำไงวะ
เออว่ะจริงด้วยอ่ะ กินจะบ้าเหรอเฮ้ยแต่ เพื่อนเราก็บอกไม่ใช่หรอแบบว่ากินอาหารดึกๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้อ้วนอันนี้แบบแต่ที่เรารู้กันมามันก็เป็นอย่างนี้ป่ะ
เออมันไม่ใช่ความจริงเหรอเนี่ยเอ๊ะหรือมันคือความจริง
เอ้า แต่ฉันว่ามันก็คือความจริงนะไม่งั้นคนอื่นเขาจะเอามาพูดกันทำไมอะว่าแบบกินอาหารดึกทำให้อ้วนอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าคิดจริงๆนะประเด็นเนี้ยเนี่ย
เออว่ะ
งั้นทำไงเราไปดูกันอีกรอบไหมเราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันอีกรอบดีกว่า
เออเราไปหา เออเราเนี่ยเราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยแล้วล่ะเรื่องเนี้ยมันเป็นประเด็นจริงๆอ่ะโอเคงั้นเราไปหาผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าโอเคไปกันเลย
จากประเด็นที่ว่าการกินอาหารดึกๆทำให้อ้วน คำแนะนำด้านโภชนาการและนิตยสารสุขภาพทั้งหลายล้วนอัดแน่นไปด้วยสารพัดวิธีปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของคุณเพื่อลดน้ำหนักนะคะ หนึ่งในคำแนะนำสำคัญคือ อย่ากินตอนดึก พวกเขาให้เหตุผลว่าถ้าคุณกินอาหารตอนดึกหรือก่อนเข้านอน คุณจะไม่มีเวลาเผาผลาญแคลอรี่ก่อนที่คุณจะหลับ หรือไม่อย่างนั้นก็เพราะว่า กระบวนการเผาผลาญอาหารของคุณจะทำงานช้าลงในช่วงค่ำๆในงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ ไม่พบหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าผู้ชายสวีเดนมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเมื่อกินมื้อดึก ส่วนในงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ศึกษาผู้ชายอ้วน แปดสิบหก คน และผู้ชายที่มีน้ำหนักปานกลาง หกสิบเอ็ด คน พบว่าพวกเขากินอาหารในเวลาที่ไม่แตกต่างกันเลย ในงานวิจัยขนาดมหึมากับคนไข้ สองพันห้าร้อย คน ในน้ำหนักตัวทุกระดับพบว่า เวลาที่พวกเขากินอาหารนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงของพวกเขาเลย เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและรอบคอบแล้ว เราพบว่าการกินอาหารมากกว่า สาม มื้อต่อวันมีผลต่อความอ้วน นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยส่วนหนึ่งที่เชื่อมโยงกับการ อดอาหารมื้อเช้าเข้ากับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น การกินอาหารมื้อเช้าทุกวันไม่เพียงแต่จะเชื่อมโยงกับการรักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในระดับพอดีเท่านั้น ทว่าสถิติยังชี้ให้เห็นอีกด้วยว่า คนที่กินอาหารเช้าทุกวันจะกินอาหารแต่ละมื้อในปริมาณที่ไล่เลี่ยกันอีกด้วย กล่าวคือ เมื่อคุณกินอาหารครบสามมื้อ ก็ย่อมมีแนวโน้ม น้อยลงที่จะสวาปามอาหารในมื้อใดมื้อหนึ่งมากเกินไป กุญแจสำคัญของการลดน้ำหนักหรือรักษาน้ำหนักให้พอดีนั้น เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย แต่กลับทำได้ยากเหลือเกิน นั่นคือ กินให้น้อยกว่าที่ร่างกายสามารถเผาผลาญได้หมด เชื่อสิ ตราบใดที่คุณทำเช่นนั้น ไม่ว่าคุณจะกินอาหารกี่โมงกี่ยามก็ตาม น้ำหนักคุณก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะ
เฮ้ยแกมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ
ค่อยโล่งอกหน่อยแต่ก็กลัวแฟนของเราเนี่ยหุ่นจะไม่ fit and firm
เออเขายังช่วยเลยเนาะที่กินดึกยังไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นมาเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ยแก
อี
รู้สึกไหม
เออแกลมอะไรวะอยู่ๆแม่งก็หนาวอ่ะ
หนาว มันหนาวจังเลยเนี่ยแก
เอ้ยหนาวเกินไปแล้วเนี่ย
แหมอย่างแกเนี่ยเหรอหนาวได้ด้วยเข้าใจมาตลอดว่ามันได้
โอ้ยแก แรงไปแล้วเอ้ยแต่แม่งหนาวจริงอะไรจริงว่ะเอออย่างเงี้ย
แล้วสู้ที่แม่แกอยู่อเมริกาได้ไหมล่ะที่เนี่ยมันเมืองไทยเมืองร้อนยังหนาวขนาดเนี่ยที่นั่นมันจะหนาวขนาดไหนวะเนี่ย
เออเนี่ยเมื่อวันก่อนแม่ฉันโทรมาบอกว่าน้องฉันที่อเมริกาไม่สบายอะเพราะว่าอากาศมันหนาวอ่ะ เออแกแล้วนี่เราจะไม่สบายด้วยปะวะอากาศแม่งหนาวขนาดเนี้ย
แหมถึงฉันจะไม่มีความรู้อะไรมากแต่เขาจะรู้ว่าอากาศหนาวก็ไม่ได้ทำให้ไม่สบายหรอกถ้าแกไม่เชื่อนะไปดูเลยไหมไปดูเลยไหมขนาดนั้น
ก็ฉันไม่เชื่อไงก็นี่ไงไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูเลย ไปดูกันเลยค่ะ
จากประเด็นที่ว่า อากาศหนาวทำให้เราไม่สบาย ผู้คนส่วนมากเชื่อว่าการออกไปผจญอากาศหนาวข้างนอกจะทำให้มีโอกาสเสี่ยงที่จะป่วยมากขึ้น รายงานทางวิทยาศาสตร์ฉบับหนึ่งเผยให้เห็นถึงการทดลองทั้งหลายที่นักวิทยาศาสตร์ทำการทดสอบว่า เรามีแนวโน้มที่จะป่วยมากขึ้นหรือไม่เมื่อเรารู้สึกหนาว ในการทดลองเหล่านี้นะคะ พวกเขาได้ใส่เชื้อไวรัสที่เป็นไข้หวัดเข้าไปในโพรงจมูกของผู้เข้าร่วมการทดลอง จากนั้นจึงทำให้คนบางคนในกลุ่มนี้สัมผัสถึงความหนาวเย็น ปรากฏว่าคนที่ได้สัมผัสกับความหนาวเย็นไม่ได้มีแนวโน้มที่จะติดเชื้อหวัดมามากกว่าคนอื่นที่ไม่ได้สัมผัสเลย ขณะที่งานวิจัยอีกชิ้นนึงได้มองหาความสัมพันธ์ระหว่างการทำให้เท้าเย็นกับอาการไข้หวัดนะคะ ในงานวิจัยดังกล่าวนี้ คนที่ถูกทำให้เท้าเย็นมีแนวโน้มที่จะรายงานถึงอาการไข้หวัดในภายหลัง นั่นหมายความว่าถ้าเท้าเย็นแล้วจะทำให้เราเป็นหวัดอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่หรอก เป็นไปได้อย่างยิ่งว่า คนเหล่านี้รายงานอาการดังกล่าวเพียงเพราะเขารู้สึกว่าเท้าเย็นยะเยือก โดยที่ไม่ได้ มีความเป็นเหตุเป็นผลที่ชัดเจนแต่อย่างใด นอกจากนี้นะคะ ยังมีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้เราเชื่อมโยงความเจ็บป่วยเข้ากับอากาศหนาวเย็น ผู้เชี่ยวชาญบางคนสันนิษฐานว่าอากาศหนาวเย็นทำให้คนเรามีแนวโน้มที่จะอยู่ในบ้านกันมากขึ้น ดังนั้นเชื้อหวัดและไวรัสอื่นๆ จึงแพร่กระจายติดต่อกัน แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นมาสนับสนุนข้อสันนิษฐานดังกล่าวนะคะ แต่เราต่างรู้ดีกันว่า เชื้อหวัดแพร่กระจายผ่านการสัมผัสอย่างใกล้ชิดค่ะ
เห็นไหมล่ะว่าที่แกรู้ไม่ใช่ความจริงเลยนะ
เออเนี่ยไอเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยฉันก็เพิ่งมารู้เลยนี่แหละอย่างอากาศหนาวใช่ไหมที่คนคิดว่าไม่สบายไม่จริงกินดึกทำให้อ้วนไม่จริงและนี่อีกที่สำคัญเอออ่านหนังสือดึกค่ะอ่านหนังสือในที่มืดแบบ
อืม ไม่ อ่านหนังสือ ไม่จริง
สายตาเสียไม่จริงเลย
ไม่จริง
ค่ะแล้วก็สำหรับรายการของเรานะคะแบบเรื่องไหนที่ท่านผู้ชมนะคะคิดว่ามันจริงอาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รายการของเรานะคะถ้าอยากรู้ว่าในอาทิตย์ต่อๆไปเราจะมีเรื่องราวอะไรจะนำเสนอให้ทุกคนได้ชมอีกนะคะก็ต้องคอยดูอย่าลืมนะคะเรื่องไหนที่คุณคิดว่าจริงอาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้นะคะ
พบกับ
สำหรับวันนี้นะคะรายการเราสวัสดีค่ะ
เรา สวัสดีค่ะ